การรวบรวมเสื้อผ้าที่ใส่แล้วให้ได้หลายชิ้นก่อนนำไปซักพร้อมกัน เป็นหนึ่งในมาตรการประหยัดน้ำของชาวบ้านหมู่ สิบห้า บ้านผาแดงตำบลหนองกรด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เพราะขณะนี้กำลังประสบปัญหาน้ำประปาหมู่บ้านไม่เพียงพอแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน สระกักเก็บน้ำแห้งขอด ชาวบ้านกำลังได้รับความเดือดร้อน
ก็ใช้อย่างประหยัดค่ะกลัวน้ำมันจะไม่พอใช้ มันไม่มีที่นี่มันไม่มีแหล่งน้ำอะค่ะ ทีนี้ฝนมันไม่ตกมาตั้งแต่หน้านู้นน้ำในสระที่เคยใช้ พอใช้มันก็ไม่เข้าอ่ะ มันไม่มีน้ำเข้าสระพอใช้ มันก็เลยขาดน้ำต้องขอความช่วยเหลือจากเขามาอีกต่อหนึ่งค่ะ
ล่าสุดฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำบลหนองกรด ร่วมกับหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต แปด กำแพงเพชร ได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ โดยการสูบน้ำจากสถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อจ้อย ระยะทางไกลกว่า ห้า กิโลเมตร เพื่อนำน้ำมาใส่ในสระ รอการผลิตน้ำประปา และระหว่างนี้จะใช้รถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเป็นวันต่อวันก่อน
เครื่องสูบน้ำปภในระยะของภาคแปด เจ็ดวันเนี่ยค่ะ คาดว่าจะสามารถกักเก็บน้ำใช้ได้ประมาณ หก เดือนนะคะกักเก็บน้ำดิบเนี่ยใช้ได้ในระยะประมาณ หก เดือนนะคะ แต่ว่าถ้าถ้ามาถึงแล้วแล้วยังยังไม่ได้ผลอีก สิ่งที่ทางอบจแนะนำให้กับทางผู้ใหญ่บ้านผาแดงก็คือว่าให้เร่งไปขอใบอนุญาตเพื่อขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ในเบื้องต้นเนี่ยทีมงานก็เข้าไปตรวจสอบหน้างานด้วยเครื่องรีซีทแล้ว น่าจะมีน้ำอยู่ที่ความลึกประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เมตรขึ้นไปอะค่ะ ก็จะจะน่าจะช่วยบรรเทาพี่น้องได้ไปในอีกอีกอีกแบบหนึ่ง
ข้อมูลของอบจ.นครสวรรค์ระบุว่า แนวโน้มความรุนแรงของภัยแล้งในปีนี้ มีโอกาสรุนแรงกว่าเดิม เนื่องจากตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีการร้องขอให้การช่วยเหลือบรรเทาด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทั้งการขุดเจาะบ่อบาดาลแล้วจำนวน สาม บ่อ เป่าล้างบ่อบาดาลจำนวน ห้าสิบเอ็ด บ่อ สนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคแล้วกว่า หนึ่งล้านสามแสนลิตร และขอให้มีการสูบน้ำช่วยเหลือในพื้นที่ต่างๆ อีกจำนวนมาก